สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง รักกับเสือ ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
เจ้าแน่ใจแล้วหรอ ที่จะทำแบบนั้น
ข้าคิดดีแล้ว ข้าไม่อยากให้เจ้าต้องทนอยู่กับข้าในสภาพแบบนี้ไปตลอด
หญิงสาวมองหน้าเสือด้วยแววตากังวล สายตาของเธอแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย เธอกลัวว่าคนรักจะถูกประณามหากความสัมพันธ์ของเธอและเสือตัวนี้ถูกเปิดเผย เพราะว่าเสือตัวนี้คือคนรักของเธอ
มาเถอะ ข้าจะไปส่งเจ้า เริ่มมืดแล้ว พ่อเจ้าจะเป็นห่วง
เจ้าเสือตัวใหญ่เดินไปส่งคนรักเช่นปกติ หากแต่ไม่ได้ส่งถึงหน้าบ้านเพราะความรักระหว่างทั้งคู่ยังไม่ได้รับการยอมรับหรือเป็นที่รู้เห็นของใคร หญิงสาวจึงแอบมาหาเขาที่เดิมอาทิตย์ละ สามสี่ ครั้ง เหตุผลที่เขาและเธอไม่ได้บอกใครก็เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหา เพราะบิดาของหญิงสาวรักและหวงลูกสาวมากกว่าใครอื่น อีกทั้งความรักระหว่างเสือและคนย่อมเป็นไปได้ยากที่จะได้รับการยอมรับ ทั้งคู่คบหากันมานานกว่าหนึ่งปี กระทั่งถึงเวลาที่เจ้าเสือคิดว่ามันถึงเวลาที่สมควรแล้วที่เขาจะต้องทำอะไรให้มันถูกคลองคลองธรรม เขาตัดสินใจที่จะบอกความจริงและขอลูกสาวจากบิดาของเธออย่างถูกต้อง แม้หญิงสาวจะไม่เห็นด้วยเท่าไรก็ตาม
เข้าบ้านเถอะ พ่อเจ้ารออยู่
หญิงสาวยิ้มให้คนรักก่อนจะหันหลังเดินเข้าบ้านไป เมื่อกลับมาถึงบ้านก็พบว่าพ่อรอเธออยู่ ทุกอย่างดำเนินไปตามปกติโดยที่พ่อของเธอไม่ได้สงสัยหรือถามว่าทำไมเธอถึงชอบไปเที่ยวเล่นในป่านัก ผู้เป็นพ่อรักและตามใจลูกสาวเพราะมีกันอยู่แค่สองคนจึงไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับเธอเท่าไหร่นัก ในขณะที่กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ ผู้เป็นพ่อมองหน้าลูกสาวก่อนจะเอ่ยอะไรบางอย่าง
คือว่าอีกไม่กี่วันเพื่อนพ่อจะมาเยี่ยมเยือน เขามีลูกชายมาด้วย พ่ออยากให้ลูกทำความรู้จักกันเอาไว้ ก็ไม่เสียหายนะ
พ่อจ๊ะ คือว่า
หญิงสาวอำอำอึงอึงอยู่นาน ว่าควรจะทำตามความต้องการของคนรักหรือไม่ แต่ในเมื่อเจ้าเสือมั่นใจแล้วว่าต้องการจะบอกความจริงเธอก็ไม่อยากขัด เธอพร้อมจะสู้ไปด้วยกันไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาแบบไหนก็ตาม
จริงๆ ฉันมีคนที่รักอยู่แล้ว และเขาก็อยากเจอพ่อด้วย พ่อจะว่ายังไงจ๊ะ
หืม จริงหรือนี่
ชายวัยกลางคนมองหน้าลูกสาวด้วยความแปลกใจเขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าหญิงสาวจะแอบมีคนรักอยู่แล้ว เพราะที่ผ่านมาเห็นว่าลูกสาวไม่มีใครใครเข้าหาก็เอาแต่ปฏิเสธ จึงอยากให้ทำความรู้จักกับลูกชายเพื่อน เขาอยากให้เธอมีคนที่ไว้ใจได้ดูแลตนจะได้ตายตาหลับ แต่ในเมื่อลูกสาวบอกว่ามีคนรักอยู่แล้วเขาก็อยากให้โอกาสสักครั้ง
งั้นก็พาเข้ามาสิ พ่ออยากเจอ
ทำไมมากันเยอะขนาดนี้ล่ะพ่อ
เออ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 พ่อเองบอกว่ามีคนรักป้าป้าน้านาเองก็อยากรู้นะสิว่าพ่อหนุ่มคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง
หญิงสาวชั่งใจอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะบอกความจริงกับบิดา ในตอนนี้เธอและคนรักพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยความจริงที่เก็บเอาไว้นานกว่าหนึ่งปี เธอเอ่ยบอกบิดาว่าตนได้พาคนรักมาให้รู้จักแล้วขอความเมตตาจากบิดาและญาติพี่น้องให้ความรักความเอ็นดูแก่เธอและคนรักด้วย เมื่อเอ่ยจบร่างใหญ่ของเสือก็ค่อยๆเดินมาก่อนที่ทุกคนและพ่อของเธอจะแตกตื่นทุกคนต่างดูตกใจกับสถานการณ์ตอนนี้มากไม่คิดว่าจะมีเสือตัวใหญ่น่ากลัวเช่นนี้อยู่ที่นี่
พ่อจ๊ะ นี่ คนรักของฉัน
อะไรนะหมายความว่ายังไง
ผู้เป็นพ่อแทบเป็นลมล้มพับเมื่อได้รู้ว่าคนรักที่ลูกพูดถึงจะกลายเป็นสัตว์ดุร้ายที่ใครๆต่างก็เกรงกลัว
ลูกเป็นบ้าไปแล้วหรือไงคนกับเสือจะไปรักกันได้ยังไง บ้าไปแล้วถอยออกมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะจัดการลูก
อย่าได้กลัวข้าเลยพ่อท่าน ข้ามาด้วยความประสงค์ดีและรักลูกสาวท่านจากใจจริง ที่ข้ามาวันนี้เพราะอยากได้รับการยอมรับจากท่าน ขอลูกสาวท่านให้ข้าได้ดูแลได้หรือไม่ ข้าสัญญาว่าข้าจะรัก จะดูแลและปกป้องดวงใจของท่านด้วยชีวิตข้า
ผู้เป็นพ่อมองลูกสาวที่กำลังร้องไห้สลับกับสีหน้าและแววตาที่จริงใจของเจ้าเสือ หากแต่เสือก็ยังคงเป็นเสืออยู่วันยังค่ำเขาไม่กล้าปล่อยให้ลูกสาวสุดที่รักของตนต้องไปตกเป็นอาหารในเงื้อมือเสือแน่ แม้จะรักและไม่อยากทำให้ลูกสาวเสียใจ แต่เพราะความรักของคนเป็นพ่อเขาจะปกป้องเธอทุกทางที่ทำได้ ผู้เป็นพ่อจึงนึกคิดออกอุบายหวังหลอกเจ้าเสือร้ายให้ติดกับโดยเสนอเงื่อนไขที่ว่า
ขึ้นชื่อว่าเสือใครจะไม่กลัวเจ้าบ้างล่ะข้าไม่กล้าปล่อยให้ลูกสาวต้องไปตกอยู่ในกรงเล็บของเจ้าหรอกนะหากเจ้ารักลูกสาวข้าจริงเจ้ากล้าที่จะถอดเขี้ยวถอดเล็บของเจ้าหรือเปล่าล่ะถ้าเจ้าทำได้ข้าจะยอมยกลูกสาวข้าให้เจ้า
เมื่อได้ยินเช่นนั้นเจ้าเสือก็รีบตกปากรับคำเขาสามารถทำได้ทุกอย่างขอเพียงได้รับการยอมรับและได้โอกาสดูแลหญิงสาวอันเป็นที่รักจากใจจริง บิดาของหญิงสาวให้เวลาเขาถึงวันพรุ่งนี้เช้าเขาจะต้องกลับมาในสภาพไร้เขี้ยวไร้เล็บและพร้อมที่จะยืนหยัดต่อความรักของตนเองที่มีให้หญิงสาว เมื่อเจ้าเสือกลับไปแล้วบิดาของหญิงสาวจึงขอให้ญาติพี่น้องกลับมาอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ หญิงสาวได้แต่สงสัยและถามว่าทำไมต้องให้คนมากันมากมายทั้งที่เป็นเรื่องภายในครอบครัว และยังถามอีกว่าเมื่อเจ้าเสือกลับมาอีกครั้งหลังจากที่ทำตามสัญญาแล้ว บิดาจะยอมรับคนรักของเธอจริงๆหรือไม่ แต่คำตอบที่ได้จากผู้เป็นพ่อกลับมีเพียงรอยยิ้มบางๆที่ส่งมาให้เธอเท่านั้น ครั้นเมื่อรุ่งเช้ามาถึงเจ้าเสือมาตามสัญญาที่ได้ให้เอาไว้มันถอดเขี้ยวและเล็บออกทั้งหมดก่อนจะแสดงให้บิดาของหญิงสาวเห็น เมื่อมั่นใจแล้วว่าเจ้าเสือกลายเป็นเพียงเสือผู้โง่เขลา ที่ไม่สามารถทำร้ายใครได้อีก พ่อของหญิงสาวจึงต่อว่าเจ้าเสือว่าหาได้เจียมเนื้อเจียมตัวไม่ เขาไม่คิดจะยกลูกสาวให้เจ้าเสือตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คนกับเสือไม่สามารถรักและอยู่ร่วมกันได้มันผิดบาปต่อธรรมชาติ เมื่อต่อว่าจนพอใจ พ่อของหญิงสาวก็ให้ญาติจับลูกสาวเอาไว้ ส่วนตนและคนอื่นๆที่เหลือก็ไล่ทุบตีเจ้าเสือด้วยความรุนแรง แต่เจ้าเสือก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร มันเพียงแค่พยายามหลบหลีกและมองคนรักด้วยแววตาสงสาร ไม่คิดว่าความรักระหว่างเขาและเธอจะเป็นเรื่องยากถึงเพียงนี้ และไม่คิดว่าพ่อของหญิงสาวจะกลับกลอกหลอกลวงแต่เขาจะไม่ตอบโต้หรือทำอะไร เพราะยังไงเสียชายคนนี้ก็เป็นบิดาของคนรัก เขาจะไม่ทำร้ายใครในครอบครัวของเธอ เจ้าเสือทำได้เพียงหลบหนีเข้าไปในป่า มีเพียงเสียงหัวเราะเยาะของผู้เป็นพ่อของหญิงสาวและญาติพี่น้องเท่านั้น
ออกมาคุยกับพ่อหน่อยที่พ่อทำไปเพราะหวังดีกับลูกนะ เออ
นี่ก็ค่ำมืดแล้วที่หญิงสาวขังตัวเองอยู่ในห้องไม่ยอมออกไปไหน ผู้เป็นพ่อได้แต่ถอนหายใจในความรั้นของลูกสาว เขาจึงถอยออกมาและให้เวลาแก่หญิงสาว ไม่รู้ว่าลูกสาวและเสือตัวนั้นไปเจอกันแล้วรักกันได้ยังไง เรื่องราวถึงได้เลยเถิดมาถึงขนาดนี้
โอ้ย
อยู่เฉยๆ แล้วฉันจะปล่อยแกไป อยู่ๆก็มีชายฉกรรจ์จากด้านหลังจับตัวเขาเอาไว้ก่อนที่บุคคลปริศนาอีกสองคนจะเดินสำรวจไปทั่วบ้านและค้นเอาของมีค่าไป หญิงสาวได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็ยอมเปิดประตูออกมา ก่อนจะตกใจที่เห็นพ่อตัวเองถูกจับเอาไว้ ผู้เป็นพ่อรีบตะโกนบอกให้ลูกสาวปิดประตูกลับเข้าไปแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเมื่อลูกสาวสุดที่รักถูกพวกโจรจับตัวเอาไว้เช่นกัน ลูกสาวสวยดีนี่วา มีผัวหรือยังจ๊ะถ้ายังฉันจะเป็นให้แต่ถึงมีฉันก็ไม่สนหรอก <laughs> โอ้ย สองพ่อลูกตกใจเมื่ออยู่ๆชายฉกรรจ์ที่จับตัวหญิงสาวเอาไว้ร้องโอดโอยเสียงดังก่อนจะล้มลงไปพร้อมกับร่างของเสือตัวใหญ่ที่ยืนอยู่ สีหน้าและแววตาช่างดูน่ากลัวนักในตอนที่มันกำลังโกรธเช่นนี้
อย่าบังอาจมายุ่งกับผู้หญิงของข้า
ความจริงแล้วมันไม่ได้ถอดเขี้ยวถอดเล็บอย่างที่ว่าไว้เพราะมันรู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีทางที่พ่อของหญิงสาวจะยอมรับมันได้ เพราะหากมันถอดออกจริงๆมันคงจะเสียใจที่ไม่สามารถปกป้องคนรักได้ในยามที่คนรักต้องการความช่วยเหลือเช่นตอนนี้ แม้จะมีโจรบางคนพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นเงื้อมือของเขาไปได้ แต่เจ้าเสือก็ไม่ได้ฆ่าใครตายมันเพียงสั่งสอนให้คนเหล่านี้รู้ว่าไม่ควรเข้ามายุ่งกับคนของเขาและครอบครัวของหญิงสาว เพราะถ้าหากมันฆ่าใครมันจะไม่มีทางแก้คำสาปให้ตัวเองได้ ผู้เป็นพ่อของหญิงสาวรู้สึกสับสนแต่สุดท้ายก็ซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้าเสือ เสือที่ตนเคยดูถูกดูแคลนทั้งยังทำร้ายร่างกายและจิตใจ ในตอนนี้กลับเป็นมันเองที่มาช่วยชีวิตเขาและลูกสาวเอาไว้ ต้องขอบคุณเจ้าเสือที่ไม่ยอมถอดเขี้ยวเล็บอย่างที่ตนเคยขอเพราะไม่เช่นนั้นตนและลูกสาวก็คงจะถูกโจรทำร้ายไปแล้ว เขาพึงตระหนักได้ว่าแม้เจ้าเสือจะไม่ใช่คนแต่มันก็สามารถปกป้องลูกสาวเขาได้ ผู้เป็นบิดาจึงตัดสินใจที่จะยอมรับเจ้าเสือ แต่ก่อนที่เขาจะได้เอ่ยอะไรออกไป อยู่ๆร่างของเจ้าเสือก็กลายเป็นชายหนุ่มรูปงามต่อหน้าต่อตา
นี่นี่มันอะไรกันทำไมเสือ ททำไม
คืนก่อนรุ่งเช้าวันนั้น
มาทำอะไรตรงนี้ ไม่นอนหรือยังไงกัน
เจ้ามาได้ยังไง ไม่กลัวพ่อข้าหรือไง
หญิงสาวมองซ้ายแลขวาท่าทางน่ารักน่าเอ็นดูเช่นนี้เรียกรอยยิ้มจากชายหนุ่มได้ไม่น้อยชายหนุ่มจึงยิ้มให้เธอ
ข้ารู้ว่าเจ้ากำลังคิดมาก
ทำไมเจ้าไม่คุยกับพ่อข้าตอนนี้เลยล่ะ ท่านอาจจะเข้าใจก็ได้ บอกความจริงไปเลย
ไม่มีใครคุยเรื่องสำคัญในยามวิกาลหรอก ลืมแล้วเหรอ ข้าต้องทำให้พ่อเจ้ายอมรับข้าในร่างเสือให้ได้ ข้าจึงจะหลุดพ้นและกลับมาเป็นคนปกติทั่วไปได้ รอข้าหน่อยนะ ข้าทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับเจ้า
เจ้าจะถอดเขี้ยวเล็บจริงๆหรอ จริงๆแล้ว เสือตัวนั้นเขาคือคนรักของฉันจ้ะพ่อ คนรักที่เป็นคนจริงๆ ไม่ใช่เสืออย่างที่พ่อเห็น เพราะถูกสาปจึงกลายเป็นเสือ ที่เขาบอกความจริงพ่อไม่ได้ เพราะเขาต้องได้รับการยอมรับจากพ่อ เขาถึงจะกลับมาเป็นปกติได้ แล้วตอนนี้ พ่อยอมรับเขาหรือยัง
บิดาของหญิงสาวนึกคิดทบทวนเรื่องต่างๆอย่างหนักก่อนจะถอนหายใจออกมา แม้ใจจะสับสนแค่ไหนแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดในตอนนี้คือความรักความจริงใจที่ชายหนุ่มคนนี้มีต่อลูกสาวของเขา ชายหนุ่มได้พยายามพิสูจน์ตัวเองโดยร่างเสือเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากเขา และชายคนนี้ก็ทำสำเร็จจนได้
ไหนเล่ามาสิว่าไปเจอกันได้ยังไง
หญิงสาวจึงเล่าถึงจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ระหว่างเธอและชายหนุ่ม วันหนึ่งในขณะที่เธอกำลังไปเดินเล่นในป่าเธอกลับลืมตัวเผลอเดินออกไปไกลกว่าที่เคย ระหว่างทางก็เจอกับกลุ่มผู้ชายที่ท่าทางน่ากลัวและดูเมาไม้ เธอเกือบจะถูกขืนใจแต่ก็มีเสือโผล่มาจากไหนไม่รู้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ คืนนั้นเธอจึงนอนค้างที่ใต้ต้นไม้ใหญ่โดยเจ้าเสืออาสาจะดูแลความปลอดภัยให้ เพราะหากกลับบ้านตอนนี้ก็จะลำบากเสียเปล่าเพราะเริ่มมืดค่ำมากแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายรุ่งเช้าเขาจะไปส่งเอง กลางดึกของคืนนั้นเองที่เธอได้รู้ความจริงว่าจริงๆแล้วเจ้าเสือจะกลายร่างเป็นคนในตอนกลางคืนชั่วคราว และในตอนนั้นเองเธอและเขาก็ได้ตกหลุมรักกัน
ถึงตอนนี้พ่อจะไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่าพ่อขอโทษนะข้าขอโทษเอ็งด้วยที่เคยทำอะไรไม่ดีกับเอ็งตั้งมากมายแต่เอ็งก็ยังอุตส่าห์มาช่วยข้าช่วยลูกสาวข้าขอบคุณจริงๆ ต่อจากนี้ข้ายอมรับเอ็งและจะไม่กีดกันเอ็งกับลูกสาวข้าอีก
หญิงสาวโผเข้ากอดบิดาด้วยความดีใจ ในที่สุดความพยายามของชายหนุ่มก็ประสบผลสำเร็จ หลังจากที่เธอและเขาต้องแอบคบกันมานานกว่าหนึ่งปี ในตอนนี้เธอและเขา สามารถรักกันได้อย่างไร้ความกังวลใจ ในวันข้างหน้าหากจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนเธอก็เชื่อว่าเธอและเขา จะสามารถผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้แม้จะหนักหนาเพียงไร แต่ถ้าหากเขาทั้งคู่จับมือกันให้แน่นและมั่นคงมากพอพวกเขาก็จะผ่านไปได้ทุกอย่างแน่นอน ฝ่ายบิดาก็ดีใจที่ได้เห็นลูกสาวมีความสุข เขาเองก็รู้สึกว่าไว้ใจคนไม่ผิด ชายหนุ่มคนนี้เป็นคนดีมีน้ำใจทำให้ลูกสาวของเขามีความสุขเขาเองก็สุขตามไปด้วยและก็ดีใจที่ตนเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง รักกับเสือ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ